อันนิดนึงแล้วกัน นะครับ
หนึ่งสอง เออโชว์เขาออกมาเออ หนึ่งสอง
กลับไปกระเป๋าแบนมากเลย
ครับครับเป็นปึกครับ
ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่เอออะไรได้ใครเออใครอยากทำไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรไม่สิ เยอะโอ้เมื่อวานนี้ขอเมาส์นิดนึงเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ครับไม่เคยเห็นแบบว่าเหตุการณ์ที่เออ เป็น พวงมาลัยเงินน่ะ เออเออไม่ไม่ใช่ เพิ่งเคยเห็นน่ะตาจาตาจาเข้าใจป่ะ โอ้โห ดูขนลุกเหลือเกินคุณพี่ครับผมทำงานทั้งเดือนยังไม่เท่าพวงของน้องก็เลยนะ
เอาไปแล้วไปโอนให้ ให้ไกลด้วย
อ่ะเดี๋ยว
มอง
โอ้โห เกมมัน เกมมันแทงข้างหลัง
มันก็รวม